มึงนี่บ่
กูนี่แหละ
อะไรอะไรของมึง
อะไรอะไรของมึง
อะไรของมึงอะไรของมึงอะไรของมึง อะไรของมึงอะไรของมึงเอาดิเอาละกูแก้ทางเรื่อยๆ
แก้ทางเรื่อย
ๆแก้ทางเรื่อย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 ๆอะไร ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเชี่ยเอ้ย เฮ้ยไง นี่ไงนี่ไงล่ะแก้ทางเรื่อยๆกูอะ แก้ทางเรื่อยๆแก้ทางเรื่อย
มันใช้ท่านั้นดมเหี้ยเลยกูจะใช้ท่าพายุหมุนเดินเกณฑ์
พายุหมุนเกณฑ์ เฮ้ยเชี่ยอะไรอะไร อะไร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 ไอ้
อย่าอย่า
อะไร
อย่า
เฮ้ย
ดีแล้วไอ้
นี่ไง อู้ ตีสนติดสนติด
ดีแล้วตีไง
ตีไง
นี่ไง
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 นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไง เฮ้ยหลบ อืมอืมอืม
เออ
ไปต่อยมันน้ำเหี้ยเลย
ตีไงล่ะ
เฮ้ย ปกมอง มึงจะโดดหาแม่มึง หาพ่อมึง คุย ทำการแก้ทาง นี่มันเละ
การแก้ทาง บัตรโดนโดนจับดีวะด้วย
เชี่ยแก้ทาง อะไรกูรู้กูรู้ทำไมกูจะไม่รู้ นี่ โอ้โห
กูไม่
มึงเห็นเหี้ยอะไร นี่โอ้ย
เกิดจับอย่างเดียวกูไม่สนอ่ะ
เอ้ยเหี้ยทำไมกูไม่กันอ่ะ เอาแล้วเอาแล้วแกทางแกทาง แกดังแกดัง เดี๋ยวกูแกดัง
เฮ้ยไม่ได้อ่ะ
โดดไปดิโอ๊ยไปโดดโดดโอ้ยไปละ เดี๋ยวมึงไปไหน เอา อ้าวเหนื่อยเลย แกจะเอาแบ่งบ่ได้ แกทางเอาบ่ได้อีกแล้ว แกทางอากาศ แกทาง แกทาง
แก้ทาง
แกทาง เฮ้ย
แก้ทาง
แกทาง กระโดด
แก้ทาง
แกทางเอา I'm just on another level. เชียดิ แกดัก นี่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 โอ้ย อุ้ย
แก้ทาง
เล่นที่อะไร มึงเจอกูบ่ได้จะ
เออ แก้ทางเออ
ฮึบนี่ ฮึบนี่
แก้ทาง
ฮึบ แก่ทางฮึบฮึบ ฮึบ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 แก่ทางฮึบ แก่ทาง เหี้ยฮึบฮึบแก่ทางฮึบแก่ทางฮึบฮึบฮึบ แก่ทางแก่ทางชิบหายแล้วกดผิดท่าชิบหายแล้วแก่ทาง เย้ย แก่ทางโอ้ยชิโดนได้ไงวะ แก่ทาง เชี่ย
โอ้โอ้มันจับผม
นี่ นี่นี่นี่แก่ทาง แก่ทาง
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่รู้ว่ามันจับกูดูกดกระโดดกูจบแล้ว
กดกระโดดมึงกันก็ได้ถ้าเมื่อกี้
เอ้ากูกดกันแล้วนะเมื่อกี้ถอยหลังอ่ะ กูไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อกี้
มันกันได้อยู่กูไม่รู้เหมือนกันแต่
<laughs>
มึงได้ด่านเลย
ห้องสี่เหลี่ยมกูบอกห้องสี่เหลี่ยมลูกโลก
กูก็เหมือนกันเลย มึงจะเล่นเยี่ยนี่ใช่ไหม
โซนิกบลู
มันกระจอกกระจอกนะ อืม นี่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  เฮ้ย
อืม
เฮ้ยทำไมมันใช่ธรรมดาได้วะ
<laughs>
อืม นี่ นี่ นี่เหี้ยดิอืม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  เฮ้ย อืมเล่นเหี้ยอะไร เอ้า
อืม
อืมอืม
โอ้
วะ เฮ้ย
เอ
เฮอริเคน
อ
เฮ้ย เป็นตาญาที่ไหน อะไรมึงมึงกันเหี้ยอะไรมึงกันเหี้ยอะไร
เฮ้ย เดี๋ยวไอ้เหี้ย
ตอนกี้ตัวมันก็ซูซีน่ะ
<laughs> เฮ้ยอืม
เฮ้ย
โซนิกบูม
นี่มัน มันทะลุออกหมดเลยทีนี้ อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย เชี่ยเอ้ย
อืม โอ้
อืม อืมอืมอืม
ตี
สวัสดีมู
โรทำไมกูถึงชนะมึงกูชื่อกูมีตัวเอ็กซ์ถึงสองตัวเลย
นี่ เทสองตัวแม่งยัง บอกควายนี่ โอ้ย
บักควายดิ
บอกควายบอกแม่งเอ้ย ปล่อยขาแม่มึงโจดิปุ๊บ
โอ้
แม่มึง